สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรซึ่งแน่นอนนะครับว่ามีเรื่องของการเคลมมากมาย เรื่องเล็กเรื่องใหญ่เนี่ยมีหมดเลย แล้วไม่ใช่ว่าจะเป็นคนไทยที่เป็นฝ่ายเคลมนะครับเป็นทางฝั่งเขมรหรือกัมพูชาที่ในโซเชียลเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าคนกัมพูชาหรือคนเขมรเนี่ยที่ไม่ได้เล่นโซเชียลผมเชื่อว่าเขาก็น่าจะรู้แหละว่าอะไรเป็นของไทยอะไรเป็นของเขมรแต่ว่าในกลุ่มโซเชียลเนี่ยซึ่งเขาว่ามันน่าจะเป็นขบวนการแหละก็พยายามเคลมอะไรต่างๆนานาซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ค่อยจะสำเร็จหรอกเพียงแต่ว่าเขาก็ลองหว่านแหไปประมาณนี้นะครับล่าสุดก็เป็นเรื่องของชุดไทยที่มีประเด็นเยอะแยะเลยแล้วจากที่ใหม่ดาวิกานะครับมีการใส่ชุดอัปสรนางอัปสรหรือชุดของอัปสราอะไรประมาณนี้นะครับ ในละครเรื่องแม่หยัวเนี่ยโอ้โหทำเอาทางฝั่งเขมรมีออกอาการกันเยอะจะเรียกว่าคลั่งก็ได้นะครับผมโอ้โหถึง มีการพูดเขาว่าโอ้ยใหม่ดาวิกาเนี่ยมาใส่ชุดของเขมรได้ยังไงอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเลยทีเดียว ล่าสุดเขาก็มีการใส่เหมือนกันนี่เลยว่าตัวเองเป็น original ครับลักษณะก็คล้ายๆชุดอัปสรานี่แหละ ด้านขวาก็เป็นใหม่ดาวิกาครับต้องบอกว่าใส่แล้วสวยมากแล้วเราก็เวลาใส่เนี่ยเราก็มีการประยุกต์นิดนึงให้มันดูสวยงามตามยุคสมัยมีการอัปเกรดอะไรประมาณนี้ แต่ของเขาก็แน่นอนมีการแต่งเหมือนกันเพื่อเป็นการอ้างว่าตัวเองเป็นต้นฉบับหรือ original นะครับ นี่ก็แบบเต็มๆครับผม ดูจากลักษณะหน้าตาของคนที่เอามาใส่เนี่ยเหมือนกับว่าจะเอาที่รูปหน้าคล้ายๆใหม่ดาวิกาลักษณะตาเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายกันครับ แล้วจริงๆต้องบอกว่าต้องบอกนะครับว่าลักษณะการแต่งคล้ายๆใหม่ดาวิกาด้วยเพียงแต่ว่าอาจจะใส่คนละสีเท่านั้น ก็ถือว่าสวยไปอีกแบบนึงครับก็ในแบบของเขา ดูชัดๆนะครับการแต่งก็จะคล้ายๆกัน ประมาณนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับก็ยังมีชาวเขมรที่เขารู้ว่าอันไหนเป็นของไทยไหนเป็นของเขมรซึ่งอาจจะเป็นคนทั่วไปหรืออาจจะเป็นคนในโซเชียลเช่นกันอย่างรูปนี้ที่เขาเอามาแชร์เนี่ยเป็นคนเขมร ซึ่งเป็นงานแต่งงานในเขมรนะครับแต่งตัวแบบคนไทย ก็มีคนเอามาโพสต์ ก็เป็นคนเขมรนะครับเอามาโพสต์ว่างานแต่งงานชาวเขมรสวยเหมือนเจ้าสาวไทย <laughs> อย่างที่บอกนะครับก็มีคนยอมรับความจริงเหมือนกันแต่มีคนที่อาจจะทำเป็นขบวนการหรือว่าอะไรเช่นนั้นแหละ ซึ่งปกติอย่าง ที่เคยมีข้อมูลนะครับที่มีการว่าบอกว่าชาวเขมรเนี่ยส่วนใหญ่ เวลาใช้โซเชียลหรืออะไรใช้จากคอมพิวเตอร์ซึ่งจริงๆแล้วคนทั่วไปเนี่ยคนจะใช้มือถือใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใช้คอมพิวเตอร์ใช้อินเทอร์เน็ตที่แบบเป็นสำนักงานอะไรเงี้ยมันก็จะเร็วก็เลยมีการสมมุติฐานว่าอาจจะเป็นพวกคนในหน่วยงานราชการหรืออะไรของเขาก็ได้ที่ทำเป็นขบวนการเพราะว่ารับลูกกันเร็วแล้วก็มีการตัดต่อหรืออะไรนู่นนี่นั่นนะครับคือเหมือนทำงานเป็นทีมแต่ว่ามันก็เป็นข้อสันนิษฐานเท่านั้น ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ